สวัสดีค่ะ เพชรค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า what's in my bag ของเพชรนะคะ มีอะไรบ้าง ก่อนที่เพชรจะออกจากบ้านไปทำกิจกรรมต่างๆเนี่ย อย่างแรกเพชรก็ปรับสภาพผิวก่อนของ Dior นะคะ Dream Skin อันนี้ค่ะ ที่ชอบตัวนี้เนี่ยเพราะว่ามันเบาๆ สบายๆ หน้าค่ะ เหมือนปรับอุณหภูมิบนใบหน้าของเราให้เย็นลงนะคะ เนื้อครีมก็จะประมาณนี้ ประมาณหนึ่งปั๊มก็พอ อันนี้มันจะทำให้ผิวหน้า glow ขึ้นนิดนึงอะค่ะ มันไม่รู้สึกแบบว่าเหนอะหนะมันแบบสบายหน้าแล้วก็มีกลิ่นหอม เราก็ควรที่จะมีการเตรียมผิวก่อนที่เราจะแบบลงรองพื้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผิวมันจะได้ดูชุ่มฉ่ำ อันต่อไปเพชรก็จะใช้รองพื้น อันนี้ก็เป็นรองพื้นแบบไม่ได้หนามาก ส่วนมากแบบคนผิวแทนๆเนี่ยจะเลือกสีรองพื้นค่อนข้างยากนิดนึง ต้องเลือกสีที่มันแบบเข้มๆ อย่างของ Dior เนี่ยค่ะเขามีสีสำหรับแบบผิวแทนๆหน่อย บางเบาแล้วก็ปกปิด เป็นเนื้อแบบไม่ได้แมตต์มาก ทำให้ดูผิวชุ่มๆอ่ะ เป็นคนไม่ค่อยชอบแต่งหน้าแบบลงรองพื้นสักเท่าไหร่ แต่ถ้าแบบต้องออกงานหรือออกไปเจอคนเยอะๆอะไรเงี้ยก็ต้องแบบมีบ้าง ลงผิวเรียบร้อยแล้วนะคะ ทาคิ้วกันบ้าง อันนี้เพชรใช้ที่ปัดขนคิ้วเป็นของ Bobbi Brown สี Natural Brown นะคะ ปัดขนคิ้วให้มันเรียงกันสวยงามขึ้น ถ้าเกิดแบบไม่ได้ลงรองพื้นไม่ได้ลงอะไรแบบก็จะปัดคิ้วทาแก้มทาปาก เป็นคนที่แบบมัน T-zone อะไรเงี้ย แต่ว่าเราปัดอันเนี้ยคิ้วมันก็ไม่ค่อยหลุด แล้วมันก็ใช้ง่าย อันเล็กๆพกพาสะดวก เขียนอายไลเนอร์เล็กๆนะคะที่ตา เดี๋ยวหนีบขนตาก่อน อันนี้เพชรใช้ของ twelve o'clock นะคะ ใช้ดีมากๆเลยเพชรชอบเพราะว่าเส้นเล็กเป็น waterproof ด้วยเนี่ยค่ะ แล้วก็เขียนง่าย ส่วนมากเพชรจะแต่งหน้าคือเพชรจะเขียนอายไลเนอร์แบบ cat eye ขีดแค่ตรงมุมหางตา แล้วก็ยกยกนิดนึง ปัดขนตากัน อันนี้เพชรชอบมากๆเลยแบบใช้มาเกือบสิบปีได้นะคะ อันนี้เพชรชอบเพราะว่ามันทำให้ขนตาเรายาวขึ้นด้วย เป็นบำรุงขนตาเราไปในตัวนะ อาจจะแบบไม่ใช่ waterproof แต่ว่าเพชรก็ชอบตรงที่มันล้างออกง่าย บางทีเรารีบๆแบบเดียวตัวนี้ก็คือล้างออก แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้ระหว่างวันให้เลอะใต้ตาอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มันทำให้มันยาวแล้วก็เรียงเส้นสวย ไม่หนาเยอะดูเป็นธรรมชาติ สาวผิวแทนนะคะ การปัดแก้มเนี่ยสำคัญมากๆ มันจะทำให้เราดูมีมิติมากขึ้น ดูเหมือนแบบผิวอาบแดดมา มันก็จะแบบแดงๆนิดนึง จริงๆ การเลือก blush on เนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะคะ เลือกอันที่มันแบบว่าทำให้มันดู glow glow ขึ้นหน่อย ที่เพชรชอบเนี่ยก็คือของ nars นะคะ Orgasm แล้วก็ Orgasm X อมชมพู แล้วก็สีออกส้มๆหน่อย สีเขาน่ารักมากๆเลย มันจะมีความวาวๆในตัว สีแรกที่เพชรจะลงที่หน้าเลยก็คือเป็นตัว Orgasm X ที่เพชรจะลงก็คือเน้นช่วงนี้นะคะ ตบไปเบาๆ แปรงอันนี้แบบดีมากเลย เพราะว่ามันสามารถแบบ blend ได้เฉพาะจุดก็ได้นะคะ เพชรจะเอาสีชมพูนะคะมาช่วย blend ให้มันมีมิติมากขึ้นเนาะ สี Orgasm นะคะ สีอมชมพูหน่อย แปรงมันดูแบบเหมาะกับตรงช่วงแก้ม อันนี้ก็คือเป็นอันที่เพชรใช้ประจำนะคะ เป็นสี Orgasm เหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นแบบ liquid นะคะ เอามาใช้แตะๆที่เปลือกตาเบาๆ เพชรจะแตะประมาณตรงกลางเปลือกตาค่ะ แล้วก็ค่อยๆ blend ออก ปากเพชรก็เลือกใช้ของ แม็ก Mocha บี บี เจ็ด นะคะ หาสีลิปสติกที่เข้ากับสีผิวแทนเนี่ยตามหามานานเหมือนกันค่ะ สีนี้คือเหมาะมากๆเลย เป็นนูดที่แบบอมชมพูนะคะ ก็ดูธรรมชาติ สีนี้นะคะ จริงๆแต่งหน้ากับไม่ว่าจะสีอะไรสีปากเนี่ยเข้าได้กับทุกๆสีทุกๆโทนการแต่งหน้าจริงๆ แนะนำเลยดีมาก และนี่ก็เป็น everyday look ของเพชรนะคะ จะเน้นเลือกสีที่เหมาะกับสีผิวแทนเป็นหลัก อย่างเลือก blush on เนี่ยก็สำคัญเพราะว่ามันก็เป็นจุดเด่นของใบหน้าเหมือนกัน ก็จะเลือกสีที่ออกส้มหน่อยได้ประมาณนี้เลย
เฮเลนนะคะ ตอนนี้ทำงานศิลปะแล้วก็เป็นผู้จัดการศิลปินค่ะ What's in my bag เรามาเริ่มกันเลย Everyday Look ของเฮเลน